ครับผม Toze Channel ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ยูดีทาวน์นะครับ อุดรธานีนะครับกับไทยแลนด์แม็กเที่ยวสุดขีด นะครับผมตรงข้างครับมณฑาทิพย์ฮอลล์นะครับเป็นอ่าเหมือนแบบศูนย์ประชุม อะไรนะ convention hall อะไรอย่างเงี้ยของทางแบบอุดรธานีนะครับเพราะเมื่อก่อนเป็นอ่าเนวาดา นะครับเป็นโรงหนังนะครับแล้วตอนนี้ครับก็ถึงแล้วครับ โรงแรม MOCO นะครับผม ชมความหรูหราอลังการของเขาหน่อย นะครับไหนๆก็มีโรงแรมขึ้นมาใหม่แล้ว นะครับ โอ้โหบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
ที่บอกมาที่จะ
นี่ครับมาทางด้านนี้ครับโอ้โห สวยงามมากๆนะครับ เป็นโรงแรม MOCO นะครับ ถ้าชอบแล้วก็ ลองมาเข้าพักที่นี่ได้นะครับ MOCO นะครับ นี่ครับ Hotel MOCO สวยมากครับ โอเคครับ แล้วก็นี่ครับเป็นของ MOCO เช่นกันนะครับเป็นหมีนะครับ Hotel MOCO โอเคได้ ช่วงนี้พักสักครู่ครับ